นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคียินดีต้อนรับค่ะ
เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี มีวิสัยทัศน์ดังนี้ ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และโรงเรียนมีความปลอดภัย อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์ โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี มีภูมิทัศน์สวยเด่น โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมด สี่สิบห้า คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย เจ็ด คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก จำนวน สามสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบ คน แบ่งเป็นข้าราชการ สี่ คน ครูรายเดือนแก้ไขสถานการณ์ขาดแคลนวิกฤต หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างสอน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการ วิวาลักษ์เพลา ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่เขตบริการของโรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี มีจำนวนสองหมู่บ้านได้แก่ บ้านต้นเขืองหมู่สี่ และบ้านโจ้โก้หมู่ที่ห้า ผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียนในรอบ หก เดือนมีดังนี้ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารโรงเรียนได้สร้างความเข้าใจ ชี้แจงนโยบายและจุดเน้น ตามแผนพัฒนาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานการประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ ร่วมประชุม วางแผน ตามนโยบายและจุดเน้น มีการปรึกษาหารือร่วมกันหรือ พี แอล ซี สร้างความเข้าใจ ซักถามให้คำแนะนำให้กำลังใจแก่บุคลากร เข้านิเทศชั้นเรียนแต่ละชั้นอย่างเป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้นำด้านการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล การนำเทคโนโลยีและสื่อต่างๆ มาประยุกต์ใช้ร่วมกับการเรียนการสอน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนตลอดจน การสนับสนุนพัฒนาตนของบุคลากรครู โดยได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การพัฒนาระบบบริหารงานวิชาการด้วยโปรแกรมวัดผลประเมินผล School Management System หรือ เอส ทู เอ็ม ในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนได้บริหารจัดการการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ และตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ มีการจัดโครงสร้างการบริหารงาน โดยแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายงาน มีการจัดวางตัวบุคลากรให้เหมาะสมตามความถนัดและความสามารถ มีการบริหารงานด้านงบประมาณที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ และการบริหารงานทั่วไปอย่างเหมาะสมถูกต้อง จัดระบบบริหารจัดการนักเรียนให้มีความเหมาะสมและทั่วถึง เน้นสถานศึกษาปลอดภัยและสะอาด ให้ความสำคัญระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนการเสริมทักษะชีวิตด้านความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โดยจัดอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การทำ ซี พี อาร์ การปฐมพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจหรือหัวใจหยุดเต้นให้กลับมาหายใจ และการปฐมพยาบาลเมื่ออาหารติดคอให้กับคณะครูและนักเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี ได้จัดกิจกรรมตามภารกิจ ภายใต้ความเหมาะสมของบริบทสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนได้มีความรู้และทักษะ เป็นประเด็นสำคัญ มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และจัดกิจกรรมสำคัญตามนโยบายหลักของต้นสังกัด ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ชุมชนท้องถิ่นและภาคีเครือข่าย เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ปกครอง องค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตับเต่า และองค์กรภายนอก ด้านการพัฒนาตนและวิชาชีพ ผู้บริหารโรงเรียนได้เข้าร่วมอบรมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ และการอบรมออนไลน์ ศึกษาจากโรงเรียนใกล้เคียง ศึกษาจากตำรา การศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา ให้สามารถบริหารงานโรงเรียน ผลงานรางวัลที่ได้รับ ด้านผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะการดำรงชีวิต ทักษะการแก้ปัญหา สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ด้านครูผู้สอน ผู้บริหารได้สนับสนุนส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อนำผลการพัฒนาตนไปใช้กับการเรียนการสอน ส่งผลให้ครูอัตราจ้าง และครูธุรการโรงเรียน สอบติดขึ้นบัญชีรอรับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ได้แก่ นายกำพลสิทธิ ครูอัตราจ้าง นางสาวศิรพรสิทธิภารัตน์ ครูธุรการ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี ได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับเกียรติบัตรการทดสอบการอ่าน หรือ อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับดีมาก ได้รับเกียรติบัตรการทดสอบระดับชาติ หรือ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ระดับดี และได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านต้นเขืองโจ้โก้สามัคคี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ได้พัฒนาการศึกษาให้กับผู้เรียนในชุมชน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นสถานศึกษาปลอดภัย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งค่ะ